เวลาเราจะแก้ไขตัวอักษรนะครับ ให้เราคลิกที่รูปอักษรสีดำนะครับ คลิกเลือกที่ชิ้นงานเพื่อให้เกิดจุด point นะครับ จากนั้นเข้าคำสั่งแก้ไขโดยการคลิกที่คำสั่งนี้นะครับ reshape นะครับ จะเกิดข้าวหลามตัดสีชมพูนะครับ ถ้าเราต้องการขยับอักษรตัวไหนให้เรานำเมาส์มาวางที่อักษรตัวนั้นนะครับ จะเกิดเครื่องหมายบวกสีขาวนะครับ แล้วนั้นก็คลิกซ้ายค้างเพื่อลากขยับตัวอักษรตัวนั้นได้นะครับ ถ้าต้องการขยับสระขึ้นลงนะครับ จุดของสระจะอยู่เฉียงลงมานะครับ ถ้าเป็นสระอูก็จะเฉียงขึ้นมานะครับ ทุกตัวจะอยู่แนวเดียวกันหมดนะครับถือว่าเราจะขยับไม้หันอากาศนะครับเราก็นำเมาส์มาวางตำแหน่งนี้ จากนั้นกด Ctrl ค้างนะครับ ปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ จากนั้นลากขึ้น ดูตามแนวเส้นนะครับที่เราต้องการ จากนั้นปล่อยเมาส์นะครับ แล้วก็ปล่อย Ctrl ตามนะครับ คลิกที่ว่าง อาจจะเป็นการขยับพยัญชนะบนหรือว่าพยัญชนะล่างได้นะครับ ถ้าแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็กด อี เอส ซี ออกนะครับ